อ๋อ
ขอถามตำแหน่งในรถตู้ได้ไหม ปกติเนี่ย
โอ้
ใครนั่งตรงไหนยังไงบ้าง
ถ้าเป็น
ก็คือ
เตอร์โชกุน
สองคนนี้เลยฮะ
ทำไมหนูตีอะไรกันลูก หนูแย่งอะไรกัน
คือ
ผมผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยครับ
เวลาทำเวลาทำงานเสร็จพวกเราก็จะรีบคุณก็จะรีบวิ่งนำมาก่อนแล้วพี่ดูวิกเตอร์หน่อยดูวิกเตอร์หน่อย ไปก่อนเงี้ย
ตอนจริงผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโว้อะไรแต่ว่าโชกุนจะมี reaction ที่
อารมณ์แบบ โอ๊ยโอ๊ย
EFM Fandom Live
สวัสดี PROXIE ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นมีคนวิดพื้นอยู่
อ๋อ น้องกรณ์ครับ น้องกรณ์ไปพื้นครับผม
เรียกว่าเป็นการเรียกแรงครับก่อนเข้าห้องอัด
อ่า
อ่าวิดพื้นเลยเหรอ
ใช่
แรงมากนะ
วิดพื้น
เออ
ก็ล่าสุดเห็นเพิ่งจัดงานครบรอบไปด้วยหนึ่งปีหกคนตลอดไปชอบจังเลยอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นมากเลยครับก็มีพวกเรา
ครับ
PROXIE แล้วก็มีแฟนคลับเอ่อมามุงดูพวกเรา แล้วพวกเราเองก็ได้เหมือนแชร์ความรู้สึกแชร์เอ่อสิ่งต่างๆ ที่มีร่วมกันมาตลอดหนึ่งปี แล้วก็วันนั้นก็มีคนร้องไห้ไปตามระเบียบครับ
และพวกเรามีใครร้องไห้ปะ
ไม่มีสักคนเลย
นั่นเลย
ไม่จริงเลยฮะ
คนนั้นคนนั้นเบะแล้วข้างหลังเบะแล้ว
มาเป็นเรื่องเรื่องสบายๆ เล่นๆ กันบ้างดีกว่า
อืม
แล้วตั้งแต่เดบิวต์จนถึงวันนี้ คิดว่าเพื่อนๆ คนไหนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เรื่องเล็กๆ เรื่องแบบดินทาก็ได้อะ
อ่ะ เมาหน่อย
เปิดที่ใครก่อนดี
โชกุนมีตาว่า
โชกุน
หาเอาเป็นพูดถึงคนขวามือเราหรือซ้ายมือเราไหมครับแปลว่า
เออได้นะ
งั้นให้วิกวิกวิกเตอร์เริ่มก่อนแล้วก็พูดคนซ้ายมือตัวเอง
เออ
อ่ะได้
อ่า
จัดแจงให้ครบทุกอย่างพวกเราไม่ต้องคิดแล้วขอบคุณมาก
ไปลูก
ครับ ก็รีวิวโชกุน
อ่ารีวิวโชกุน
แล้วเขาเขาคำถามคือเปลี่ยนไปจากวันแรกยังไงนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
พูดแรงเกิน
เอาแรงแรง
พูดแรงเกิน
วิกเตอร์แรงแรง
มีเบอร์
แรงแรง
มีบีบด้วย
ก็รู้สึกว่าทุกคนใน PROXIE เหมือนแบบเติบโตกันพร้อมๆกันครับผมซึ่งซึ่งเออโชกุนก็โตขึ้นครับผมเขามี passion ในด้านวงการบันเทิงแล้วก็เขาจะทำให้เต็มที่นะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาจริงจังกับงานครับผมใช่ก็โตขึ้นครับ
มาต่อเลยค่ะ
โชกุน
อ่ะพี่กุล
พี่กัน
yeah
อืม
ครับก็ซึ่งคุณรู้สึกว่าพี่กันนี้แบบแบบเปลี่ยนไปตรงช่วงที่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะจะรู้สึกว่ารู้สึกพี่กันเข้าถึงยากหมายถึงว่าเขาดูมีความโต พออยู่มาเรื่อยๆรู้สึกพี่กันมีความเด็กลงเรื่อยๆแล้วก็มีความแบบ รู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็แบบว่าทั้งความแบบความเก่งความความทุก skill ของเขาครบทุกด้านของเขาอยู่แล้วเนี่ยก็มีความเด็กเข้ามาด้วยก็ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าสบายใจขึ้นที่แบบว่าที่อยู่กับพี่กันแล้วก็ love you ครับ
ของผมก็ของส่วนของกรแล้วกันนะครับ
โอ้ my god หวานเจี๊ยบ
ก็คือจริงๆกรก็เป็นเด็กที่โตขึ้นครับผม น้องก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วน้องก็อาจจะเหนื่อยขึ้นด้วย ผมก็มองเห็นว่าแบบน้องต้องเรียนหนักด้วย แล้วก็ต้องทำงานด้วย จริงๆ น้องก็เป็นหนึ่งในคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่เหมือนน้องก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ จากวันแรกที่เราเจอน้องอะไรเงี้ยฮะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืมตอนน่ะ
ตอนถึงอองลี
คุณองลีล่ะครับเอ่ออย่างแรกที่นึกขึ้นมาในหัวก่อนคือ มันจะมีช่วงหนึ่งที่อองลีเคยบอกว่าแบบเขาอาจจะเริ่มแบบ หมด passion กับการเต้น
เฮ้ย
กับการอะไรพวกเนี้ยครับ มันจะมีช่วงหนึ่งครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเอิ่มช่วงนี้อองลีแบบเริ่มมีความสุขกับทางการทำงานมากๆเลยครับแบบอยู่บนเวทีเนี่ยอองลีเขาก็เขาจะมีแบบร่างกลายเป็นพี่ออสอะพี่ออส
อ่า
เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาจะไม่ใช่พี่ออสละ
พี่ออสคือยังไง
พี่ออสคือยังไง เออเขาจะแบบ
เอ้ยเขาจะมีความเข้ม
เขาจะมีมาดเข้มมากขึ้นใช่ครับมันโตขึ้นด้วยใช่
ครับ ครับ
อ่ะพี่อองลีต่อ
คุณคิมิรู
ครับ
ครับ ก็คล้ายๆพี่การครับผมเป็นพี่ใหญ่เอ่อรองของวงนะครับ แล้วก็เอ่อให้คำแนะนำดีกับรุ่นน้องมากๆเลย แล้วว่าพี่คิมอ่ะเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยจาก
อืม
วันแรกที่แบบเดบิวต์มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบผลักดันกันตลอดเนาะแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็รักนะครับ
โอ้
มองนานๆ
ก็คิดว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นด้วยไม่ใช่แค่พวกเราเองในวงครับผมแต่ว่าคนข้างนอกที่มองเข้ามาผ่านวิกเตอร์วิกเตอร์โตขึ้นมามาก ๆ จากรายการ The Brothers แบบหนุ่มขี้อายใส่แว่นใช่ไหมที่เวลาแบบเวลาเต้นเอยหรือว่าเล่นดนตรีเอยจะแบบส่วนมากจะอยู่กับแค่ตัวเองจะมองพื้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแบบวิกเตอร์ขึ้น stage คือแบบออร่าเล่นกับคนดูแพรวๆมาก ๆ นะครับ แล้วก็
เขินนะ
ดีมาก
เขินแล้วนะ
ทำต่อไป
แก้มแดงแล้วแก้มแดง
แก้มแดงแล้วแก้มแดงแล้ว
เออน่ารัก
เมื่อวานพี่แนนเห็นว่าคุณไลฟ์อยู่ในรถตู้
เออ
เออ ไปไหนมา
เราไปฝึกซ้อมมาครับผม ใช่ครับ
ขอถามตำแหน่งในรถตู้ได้ไหม ปกติเนี่ย
โอ้โห
ใครนั่งตรงไหนยังไงบ้าง
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบ เอไทม์อย่างเงี้ย
เออ
คนแก่ๆเขาจะชอบจองข้างหน้าก่อน
อ่า
พวกเราแบบเด็กก็จะต้องอยู่หลังสุด
เพราะว่าข้างหลังมันจะอ้วกนิดนึง
ข้างหลังมันจะแบบ
มันจะสั่นสะท้านอ่ะ
เออพวกเรามีปัญหานี้ไหมหรือพวกเราปัญหาไหน
จริง ๆ ต้องบอกว่า PROXIE เนี่ยเวลานั่งเราจะนั่งแบบตั้งแต่ตรงกลางไปถึงข้างหลังครับ ส่วนใหญ่ตรงกลางอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ปัญหาจะเยอะอยู่ตรงหลังสุดเลยครับผม
ทำไม
จะมีอยู่ สาม คนหลังเนี่ยเขาจะชอบแบบแย่งกันตลอด
ยิ่งสองคนหลังอะพี่คิมอาจจะ
อ๋อเออคิมเขานั่งอยู่แล้ว
จะนั่งหลังอองลีแต่สองคนเนี่ยจะแย่งกัน
ก็คือ
เตอร์โชกุน
สองคนนี้เลยฮะ
ทำไมหนูตีอะไรกันลูก หนูแย่งอะไรกัน
คือ
ผมผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยครับแต่แค่เหมือนโชกุนจะแบบได้แหละ
โชกุนทำไม
โชกุนจะ
พูดมาเลยวิกเตอร์
จะแบบ
พี่จะให้โอกาสวิกเตอร์พูดก่อน ใครนั่งยังไงบ้าง อ่ะวิกเตอร์ มันมีปัญหา มันเกิดอะไรขึ้น
คือท่อนท่อนหลังเอ่อเอ่อจะมีพี่คิมอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
คิมจะอยู่
ตรงกลางกับเอ่อฝั่งขวาก็จะเป็นโชกุนกับผมสลับกันครับ
ทำไมต้องสลับกันไปเรื่อยๆหรอ
มันได้แหละบางครั้งผมก็ขึ้นก่อนบางครั้งโชกุนก็ขึ้นก่อน
ไม่ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ เราทั้งสองคนชอบแบบว่านั่งให้มันเหมือนแบบว่าติดมุมๆหน่อยครับผม
อ่า
ติดหน้าต่าง
เราไม่ชอบไม่ชอบนั่งตรงกลาง
ใช่ครับเวลาทำเวลาทำงานเสร็จพวกเราก็จะรีบคุณก็จะรีบวิ่งนำมาก่อนแล้วพี่ดูวิกเตอร์หน่อยดูวิกเตอร์หน่อยไปก่อนเงี้ย
ตอนจริงผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโว้อะไรแต่ว่าโชกุนจะมี
เออเออ
reaction ที่
โว้
เยอะครับเยอะ
ไม่คุณก็แกล้งๆเหมือนกันแหละแต่จริง
แบบอารมณ์แบบ โอ๊ยโอ๊ย
โว้ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่อง
ใช่ใช่
คุณคุณอุทัยวันถามมาในแชทว่า แล้วเมื่อวานอ่ะ กุนตีน้องวิกทำไม
ๆคือหมั่นเขี้ยวเฉย
อ๋อหมั่นเขี้ยวเฉย
หลักการเล่นกันสนุกสนาน
อ่ะถ้าอย่างนี้ถามต่อ
อืม
นอกจากหมั่นเขี้ยววิกเตอร์แล้วโชกุนหมั่นเขี้ยวใครอีกในวง
มาอ่ะวิกเตอร์คนเดียวคุณว่าเป็น feel แบบหมั่นเคี้ยว แต่ว่าคนอื่นๆก็ไม่ค่อยหมั่นเคี้ยวเท่าไหร่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ก็ถ้า
คนอื่น
เพราะคนอื่นอาจจะโดนเพราะถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นจะหมั่นเคี้ยวโชกุนมากกว่า
อ๋อสรุปแล้วจริงๆเป็นคนถูกแกล้งปะ
ใช่คุณโดนแกล้งเยอะที่สุด
ไม่เชื่อ
จริง
ไม่เชื่อ
คุณก็เลยไปลงที่วิกเตอร์ใช่ไหม
คุณก็เลยไปลงที่วิกเตอร์ไง
ไม่ได้โอ้โห
เพราะคุณรู้ว่าวิกเตอร์อะทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ารู้วิกเตอร์สู้ไม่ได้
ไม่แต่ว่าบางทีหลังๆวิกเตอร์ก็เริ่มสู้นะ
หรอ อย่างเช่นอะไรบ้าง เขาสู้ยังไง
ผมก็แบบแกล้งเล่นๆเพราะแบบเห็น reaction
อ๋อ อยากเห็นเขาเล่นใหญ่
สนุกดีครับ
เป็นคนแกล้งแล้วสนุก
ใช่ใช่
ใครจะเคยแกล้งโชกุนไม่มี
อ๋อ
พูดอย่างเงี้ย เออเราว่า
ดู น่าสงสัยสุด
องลีจะชอบแกล้งโชกุนใช่ไหม
ตอนนี้ไม่เคยแกล้งโชกุนครับ
โชกุนใครแกล้งหนูบ่อยที่สุดลูก
จริง ๆ ทุกคนคือ
เอ้ยคุณจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ มันรวมมาถึงผมนะ
ไม่รวม
ไม่รวม
ไม่รวมถึงวิกเตอร์ด้วยเหรอ
เออ
ไม่คือเอาที่คุณสังเกตนะ จริง ๆ พี่กันพี่กันกับวิกเตอร์จะไม่ค่อยแบบว่าแกล้งคนเท่าไหร่อย่างเงี้ย
จ
แต่หลังๆมาไม่ฟังก่อนครับ แต่ว่าหลังๆมาครับแต่ว่า
เริ่มแล้ว
คือคุณสังเกตอะพี่กันก็ไม่ได้แบบว่าหยอกกรหรือว่าแบบเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบวิกเตอร์อย่างเงี้ยวิกเตอร์ก็ไม่ค่อยหยอกคนอื่นอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แต่คือเขาแกล้งคุณอะหรือว่าคือเป็นสิ่งที่เขาไม่ทำคนอื่นแต่ว่าเขาแกล้งคุณอะ
แปลว่าเขารักหนูลูก
แต่เขาไม่ได้แกล้งแรงนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่ได้ใช้ความรุนแรง
เออเออเออแปลว่าเขารัก
แต่ว่า
เขาก็หมั่นเคี้ยวเรา
เออเหมือนที่พี่คิมบอกอะทุกคนจะหมั่นหมั่นเคี้ยวโชกุน
เออ
เนาะ
เออจริงเพราะว่า react เขามันแบบมันแบบมันรีเหมือนแบบ react ใหญ่เขาเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ครั้งที่แล้วเขาก็
มีแค่นี้
แกครั้งที่แล้วที่เขาทำเป็นในนี้ไงอนิเมะไง
เออรู้สึกอะไรของเขาอะเออเออชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM Fandom Live.